ก่อนที่ใครจะรู้ตัว ความเงียบสงบในไร่ก็แปรเปลี่ยน เป็นความอ้างว้าง ใบพืชค่อยๆหงิกงอ เหมือนบางสิ่งคืบคลาน เข้ามาโดยไร้เสียง
เขตนี้ของข้า อีกไม่นานไร่นี้จะเป็นของเรา ไอ้แดงว่าไหม
แน่นอนไอ้ไฟ อย่าว่าแต่1 ต่อ 200,000เลย ต่อให้เหรียญ1 ต่อ 50,000ยังไงมันก็เป็นของเราอยู่ดี
บางใบมีจุดสีน้ำตาล บางต้นมีรูพรุน เหมือนถูกกัดกินดูดน้ำเลี้ยง มันไม่ใช่แค่ความแห้งแล้งธรรมดาอีกต่อไป พี่น้องเกษตรกรเริ่มรู้สึกได้ว่า อะไรบางอย่างผิดปกติกำลังเกิดขึ้น แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ใบไม้เริ่มมีรอยแปลกๆ ใบหงิกๆ เหมือนมีอะไรดูดน้ำเลี้ยงมันทีละนิด จากรอยเพียงเล็กน้อย ไม่นานนัก ทั้งแปลงก็กลายเป็นความเสียหายที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้
ตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่ช่วยพวกเราด้วยสวนพังพินาศไปหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ
ใบพืชเรามีอาการใบหงิกงอ ยอดไม่เดินเป็นใบไหม้
เข้าใจแล้ว พี่น้องเกษตรกรเจอศึกหนัก เงินทุนหาย ดินฟ้าไม่เป็นใจ และยังโดนพวกแก เพลี้ยไฟลายแดง มาดูดน้ำเลี้ยงปล่อยไวรัส แถมยังขยายพันธุ์ยังกับเปิดฟาร์ม แบบนี้รายได้ก็หล่นฮวบสิร้ายกาจจริงๆ ไม่ได้การละ ถึงเวลาฮีโร่ออกโรง ตี๋ใหญ่มาแล้ว
ตี๋ใหญ่มาแล้วตี๋ใหญ่มาแล้ว
ตี๋ใหญ่ ตี๋ใหญ่
ตี๋ใหญ่มา
ไอ้ไฟไอ้ไฟ ตี๋ใหญ่มาแล้วทำไงดีวะ ใจเย็น มันก็แค่เด็กเมื่อวานซืน ได้เวลาโชว์พลังให้มันดูแล้ว พวกแกนี่เองที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรลำบาก ทั้งลงแรง ลงเงิน แต่พวกแกกลับมากัดกิน ปล่อยไวรัสวางไข่เต็มไปหมด
แกจะพูดมากไปถึงไหน แค่กินนิดกินหน่อยจะเป็นไร ถ้าไม่พอใจ ก็เปิดเข้ามาเลย
ก็ดี ฝากไว้ก่อนตี๋ใหญ่ เราได้เจอกันอีกแน่ <laughs> พวกวายร้าย ต่อให้หนีไปสุดขอบฟ้า ก็อย่าหวังจะรอดจากสายตาฮีโร่อย่างข้าได้ เพลี้ยไฟไรแดงป่วนชีวิต พิชิตด้วยตี๋ใหญ่
ตี๋ใหญ่ได้คืนความสงบสุขให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้ง ตี๋ใหญ่ของเราจะเน้นแก้ไขปัญหา อาการใบหงิกงอยอดไม่เดิน ผลผลิตบิดเบี้ยว ผิวผลผลิตเป็นขี้กลาก แต่ตี๋ใหญ่รู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ทุกฤดูกาลมันจะต้องกลับมารังควานอีกแน่นอน แต่พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องหวั่น ตี๋ใหญ่จะยืนหยัดปกป้องพี่น้องเกษตรกรตลอดไป